โปเกมอนที่มีคนด่าแล้วก็คนเล่นเยอะมากที่สุดโปเกมอนที่เปลี่ยน meta เกมไปตลอดกาลเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีตัวนี้เนี่ยคนสามารถ full team เล่นทีมอะไรก็ได้ขึ้นมาเล่นได้หมดเลยตั้งแต่มีตัวนี้เข้ามาเนี่ยขอบเขตการจัดทีมต่างๆก็จะถูกลดแคบลงมาจนแทบทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นตัวซ้ำๆแบบเดิมเท่านั้นถึงจะจัดการมันได้เพราะว่าถ้ามึงเล่นตัวที่มันไม่มีกันแข็งในตัวเนี่ยมึงก็จะโดนมันแช่ไปเรื่อยๆจนมึงตายในที่สุด โอเค พูดมาขนาดนี้แล้วพูดชื่อมันเลยดีกว่า Kyurem-Unova มันกลับมาแล้วในรอบ สาม เดือน ตัวสุดโกงที่มึงเติมพาร์ทแค่เดือนเดียว มึงก็สามารถได้มันมาเล่นได้แบบชิลๆ แล้วก็ไต่อันดับขึ้นไปสูงๆ เพียงแค่คุณกด skill แช่แข็ง คุณก็ชนะฝั่งตรงข้ามได้แบบสบายๆ ตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่า meta ของเกม pokesaga เนี่ยถล่มทลายเลยนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยคนสามารถเล่นทีมอะไรก็ได้จัดทีมอะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ เป็นพวกแบบอาเซวุธอะไรต่างๆที่เล่นกันเมื่อก่อนนะครับ แต่พอมันเข้ามาปุ๊บด้วย skill นี้ของมันเนี่ยที่มันแช่แข็งคนอื่นรัวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมบินทีมอะไรเวลาได้เจอกับมันตอนช่วงต้นเกมหรือกลางเกมเนี่ยระเบิดบึ้มหมดต้องเปลี่ยนทีมกระจายนะครับเพราะว่ามันโดนแช่แข็งนั่นเองนะคนก็จะหันไปเล่นแบบพวกที่มันไม่ติดแช่แข็งเช่นทีมไฟนะครับก็คือ meta ก็จะถูกบีบลงมานั่นแหละเพราะแม่งตัวเดียวแล้วจากที่คุณฟังผมมาเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยอคติกับมันมากนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้จะมีเจตนาจะว่าผู้เล่นที่เล่นตัวนี้นะครับก็แค่อคติส่วนตัวและแน่นอนว่าวันนี้ผมเปิดคลิปมาแบบนี้ใช่กูยอมมันมาเข้าทีมจริงๆกูไม่ได้อยากเล่นหรอกนะจริงๆอ่ะตัวมันอ่ะแต่ทำไงได้ก็ไอ้นกเอี้ยงในทีมนี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เวลาเข้าไปสู้จริงๆอ่ะเข้าไปก็ไม่ได้ทำอะไรติดแช่แข็งรัวๆก็เลยต้องจำใจเอาไอ้หนังหมานี่มาเข้าทีมโอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาเอา Kyurem-Unova เข้าทีมนะครับแล้วก็จะปั้นให้ดูสดๆเลยนะก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรเข้าทีมนะครับก็แนะนำอย่างยิ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ห้าร้อยสมุดคุ้มที่สุดแล้วนะครับไอ้กูต้องแลกมันมาเล่นจริงๆหรอเนี่ย ไปเรามาแลกกันเลยดีกว่า Kyurem-Unova นิสัยเหรอขอรีรอบนึง อ้าวกูได้นิสัยเดิมได้ไงวะ มาแล้ว เอื้อ Kyurem-Unova ขอแคปไปทำปกก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้ววันนี้เราก็จะมาปั้นสดๆกันเลยนะครับเริ่มจากการที่เราจะไปถ่ายโอนนกเอี้ยงก่อนนกเอี้ยงอยู่ใส่นกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงโอเคนกเอี้ยงตัวนี้นะครับจะถูกล้างสมองถ่ายโอนไปให้ Kyurem-Unova นกเอี้ยงสามล้านสามนะครับเราจะมาดูว่า Kyurem-Unova จะสามารถขึ้นมาสามล้านสามได้หรือไม่ไปนกเอี้ยงลาก่อนลูกรักเล่นกันมาแบบตั้งแต่แบบผมเล่นลูเกียมาตั้งแต่สมัยเป็นสายฟรีครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เติมแต่แรกนะครับจะบอกให้ว่าผมเล่นสายฟรีจนถึงเวลประมาณแปดสิบมั้งแล้วก็น้องเอี้ยงนัดมานั่นแหละก็เลยต้องจำใจเติมนะเพราะเก็บสมุดไม่ทันลุยเลย ป้อง เฮ้อ kyurem unova เป็นของคุณแล้ว ขึ้นมาล้านแปดนะครับ ต่อไปตัวที่เราจะถ่ายอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ อุสเพราะผมจัด list อาร์เซอุสไว้แล้ว ไปเลย kyurem unova ถ่ายทอดเทพ list skill ทั้งหมดจะเป็นของเจ้า ไปเลย อุส ปอง อะคือ kyurem unova เป็นของคุณแล้วโอเคเราปลดคุณสมบัติสองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคุณสมบัติกันนิดนึง อันแรกผมจะใช้เป็น speed up นะครับ แต่ไม่รู้จะสุ่มเจอไหม หนึ่งร้อยหกสิบสองใบ เรียกได้ว่าฟาร์มรอแม่งตัวเดียวนี่แหละ ว้าว เจอแล้ว ไปเลย หมดไปร้อยกว่าใบเฮียส่วนคุณสมบัติที่สองนะครับ เราจะ ใช้เป็น Heavy Armor นะครับ ไม่ก็อ่า Berserk นะสองอันนี้ ไม่ก็ Moxie ก็ได้ได้อันไหนม่วงเล่นนะนะเอางี้ดีกว่า โอเค ผมมีอยู่แปดใบไม่รู้จะพอไหมนะ แต่ถ้าไม่พอก็น่าจะได้กดเพชรนะครับ เดี๋ยวขอกดสักรอบก่อนแล้วกันนะ เพชรเยอะ โอ้ได้ Moxie มาว่ะ ขอกดสักพันเพชรก่อนนะคนดูพอดีเพชรเหลือ นี่ โอเคเล่นตัวนี้แหละ let's go เชื่อมผลพัน คิวลึกลับก็ประมาณนี้นะครับ ยีนปลดก่อน ต้องดันพลังให้ถึงลูเกียนะ ให้มันเท่าลูเกีย ป้อง ต่อไปเราจะมารีหาแฟตนะครับ ตอนนี้แฟตแบ็คไว้มาทำไมก็ไม่รู้ แต่ไม่มียูโนวามา ไป คือผมรีแฟตไปตั้งโคตรแพง คุยโอเคก็ประมาณนี้ครับดันพลังได้อาจจะยังไม่เท่าลูกเกียร์เฮ้ยเดี๋ยวลืม ลืมตรงนี้ต่อไปก็ปรารถนานะครับเอามันมายัดใส่เลย โอ้พลังสามล้านหนึ่งเกือบจะเท่าร่างม้าของลูเกียอยู่ละเดี๋ยวขอใส่ไส้ในแป๊บหนึ่งธาตุน้ำแข็ง เลือดน้อย อันนี้มันดูดเลือดอยู่ละ ผมจะขอใส่ ลดความเสียหายที่เป็นธาตุเดียวกันแล้วกันเพราะว่ายังไงก็กดไปเจอตัวยูโนเหมือนกันอยู่ละเพื่อที่จะไม่โดนสวนตายเราก็จะใส่ไปนะครับ โอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยวประดับเราขอยืมของใต้ดินมารีวิวก่อนละกันเดี๋ยวมันจะไม่แรง skill ก็อัพได้แค่นี้อาจจะไม่แรงมาก Let's go เดี๋ยวเราจะไปลองกับ top สองของเซิร์ฟนะครับ แต่ขอจัดทีมก่อน จะลองดู damage pure ๆแบบไม่ใช้ไคโอก้าว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหน มา ตีเลย อือ อือ ไหวอยู่ไหวอยู่ ลบ โอ้โหผักกาดไปก่อนเลย อืม โอ้ยลบ ลบโอ้โหลบ โอ้ยหนูหนู ไปเดี๋ยวเรา ต่อยเลย อุ้ยลบ เฮ้ยเชื่อมเพิบเพิบเอวเอวผิวจัดไอ อืม ลบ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  โอ้โหย อืม นี่หลบชิวหลบชิว โอ้โหแม่ง ไหวจัดผักกาดล้วนๆบอกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรับ Kyurem Unova ตัวหนังหมาเข้าทีมนะครับก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบนะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบนะครับว่าไม่ได้พาดพิงถึงคนที่เล่นยูโนวานะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็อคติส่วนตัวเฉยๆนะไม่ได้ว่าไม่ชอบคนที่ไม่เล่นนะครับก็ตัวมันโกงอ่ะลองมาโดนบ้างไหมล่ะไปเล่นแบบลูเกียงเงี้ยแล้วมาโดนยูโนวาอ่ะลองบ้างไหมอ่ะเอาเปรียบสัตว์ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เจอกัน